ยูทูบเบอร์ที่ยังไม่ผ่านกฎ คือใคร ผมไง ว่าอยากรู้ว่าห้องยูทูบเบอร์ยังไม่ผ่านกฎมีอะไรบ้างไปดูกัน แล้วก็รู้ สิ่งที่ผมมีนั่นก็คือ โต๊ะนั่นเอง ไม่มีคอมครับ ไม่มีคอม มีแต่เมาส์ เสื้อผ้าก็สะอาดหรูๆ ที่นอนก็สะอาดนะครับ สะอาดมาก ใต้โต๊ะก็ ไม่มีอะไรครับ โต๊ะก็โต๊ะธรรมดา เล็ก นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เข้าใจไหมครับ กดติดตามนะ เพราะว่าไม่กดติดตามอ่ะ ช่องมันจะไม่ผ่านกฎ ถ้าผ่านกฎเมื่อไหร่ก็ ค่ะขอบคุณคนดูทุกคนด้วยแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้ผู้ติดตามผม 73 ล้านซับแล้วครับตอนนี้พอเลื่อน 73 ซับ ไม่อยากกะโม้ คนยังผม ใส่แว่นแป๊บ โอ้ย ลูกตาลูกตา ว่านี้ ไปก่อนครับทุกคน ลาก่อน บ๊ายบาย